สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกครั้งกับ Life and Bike Journey นะครับ วันนี้เป็นทริปสั้นๆ ช่วงโควิดนะครับ เราก็ต้องรักษาระยะห่างกันนิดนึง ใส่แมสตลอดนะครับพกเจลล้างมือเพื่อความปลอดภัย เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นไปร้านกาแฟร้าน melon man farm ตอนนี้เราปั่นไปวัดไซม้านะครับ เรานัดกับ กวนของ SCG ไว้พี่โกสมอลวิว หรือพี่โก Brompton Thailand Fan Club นัดกันวัดไซม้านะครับ แต่เราไปรอวัดไซม้าเหนือ แล้วใครจะรู้ว่ามันมีวัดไซม้าใต้ด้วย <laughs> วัดไซม้าใต้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ หลงทางครับ วัดติดกัน ก็เอานัดวัดไซม้าไง ก็ผมไปรอเหนือพี่รอใต้ ไม่คนละทิศ
คนละทิศ อยู่ติดกันแล้วไปอ้อมไหนมาเนี่ย
ไม่รู้กัน ไปตามอารมณ์เลย
มาทางนู้นมันจะอ้อมมันมานี่ไม่ได้
ใช่ใช่มันอ้อมไปอ้อมมาเลย
แต่ถ้าตัดมานี่มันจะเจอ
ยอดนะ
นี่เสื้อ Limited Edition
โอ้ข้างหลังมีนี่
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับ
สวย
ถ้าไม่มาก
สวยไหมครับ
มีเงินก็ซื้อไม่ได้ถ้าไม่
เพราะงั้นอย่าลืมร่วมสนุกกับ Brompton Thailand Fan Club
ผมส่งรูปไปแล้วนะ คณะกรรมการ
เดี๋ยวรอคณะกรรมการตัดสิน
ขอบคุณครับ
ก็กรรมการตัดสินด้วยอารมณ์อย่างเดียว
ถ้างั้นเดี๋ยวปั่นเสร็จผมขอใต้โต๊ะสักสี่ป๋อง
โอ้ อันนั้น
สี่ป๋องดีกว่า
สี่ป๋องแพงกว่าค่าเสื้อ
ตอนนี้วัดกันที่ใครจะเปย์คณะกรรมการมากกว่ากันนะครับจะได้เสื้อตัวนี้ไป เดี๋ยววันนี้เราจะปั่นกันแบบอะไรนะเขาเรียก New Normal นะครับ รักษาระยะห่างสวมแมสล้างมือเนาะ
ผมเรากลัวว่าห่างเกินไปแล้วหลง
เฮ้ยหลงไม่เป็นไรครับเปิด GPS ร้านอีกไม่ไกล ประธานวันนี้จะไปไหนนะครับไปกินอะไรกัน
เราจะไปกินร้าน melon man farm ร้านนี้เขาปลูกเมลอนขายแล้วก็มีขายพวกกาแฟมีน้ำปั่น แล้วก็มีอาหารมีเค้ก
เห็นกะเพราหมูสับแล้วผมไปดูมาแล้ว
ครับไม่เคยไปนะครับแต่อันนี้ลองดู
เดี๋ยวไปลองดูครับ อันนี้เราก็ปั่นจากวัดไซมาใต้จะไปร้าน melon man farm ตอนนี้น่าจะหลงหรือเปล่า <laughs> ตอนนี้ผู้นำทริปของเราอาจจะหลงนิดหน่อย
ตอนนี้แก๊ง brompton นนท์เลยนะ
ฮะ
เมื่อน้องอะไรนะ
เป็นคนเมืองนนท์
ที่พิษณุโลกอ่ะ
อ๋อน้องแนนน้องอะไรอ่ะ
เขามาปั่นยังไงไม่รู้วันนั้น ถึงสะพานพระนั่งเกล้า
น้องแนน
อ๋อ สวนทุเรียนเลยเนี่ย
ฝากถึงน้องแนนนะครับถ้าน้องแนนได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็เดี๋ยวมาเดี๋ยวพี่ๆเขาจะพาปั่น
สวนนนท์กินทุเรียน
พี่ๆแถวนี้ใจดีทุกคน อันนี้ประธานพามาวนสวนดูกล้วยเล่นนะครับ ประธานพามาวนดูกล้วย
ระยะหน่อยระยะหน่อย
โอ้โหปั่นน้อยเกินไป เมลอนแมนคาเฟ่เฮ้ <laughs> เยี่ยมมากเลย
เมื่อวานมันยังตอบ
ทำไมทำอย่างนี้ทำไมถึงทำกับฉันได้
เมลอนหมดไม่ให้สัตว์แล้วหมด แล้วเมื่อวานตอบ
แต่เมื่อวานเราก็เช็คอยู่นะว่าเปิด
ใช่
ไอ้คนโบกมือคนใช้ป่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราไปหาที่ใหม่ โอเคหาใหม่ ไปไหนดีครับท่านประธาน
นึกก่อน
ตอนนี้เดี๋ยวเราไปจุดหมายใหม่นะครับว่าจะปิดอีกหรือเปล่า The Flora Cottage House นะครับ
ไปร้านไหนปิดร้านนั้น
สรุปกาแฟเซเว่น <laughs>
ใต้ตึกพี่บอย
ตอนแรกผมจะผูกเก้าอี้มาด้วยแล้ว เก้า <laughs> อี้พับสบายเลยจอดตรงไหนก็ได้ ตอนนี้เราก็จะถึงร้านกาแฟแล้วนะครับ ซอยนี้ก็จะเป็นร้านขายต้นไม้ ขายปุ๋ย จะมีร้านทำกรอบรูปร้านศิลปะด้วย นี่ก็มีร้านกาแฟนี่ร้านหนึ่ง เนี่ยร้านทำกรอบรูปนะครับ อันนี้ก็ร้านขายต้นไม้ แล้วก็มีหลายที่ก็กำลังทำอยู่คาดว่าจะเปิดเป็นร้านกาแฟเนี่ย Flora Cottage อยู่ซ้ายมือนี่ครับ ถึงแล้ว นี่ร้านนี้ก็สวยแต่ยังไม่น่าจะเปิดเป็นสตูดิโอ นี่ก็จะมีร้านต้นไม้อยู่หลายร้านอยู่
ขายพี่บอย
เลยมาแล้วรู้ไง
ปิดว่า
เปิด จุดเช็คอินกศน.ตำบลบางรักน้อย วนไปเลยครับวนไปเลย อาเก่งพาพี่เข้าไปร้าน ตะกี้เลย คนนำหาร้านไม่เจอ แถวนี้มันร้านหลายร้านอยู่อะ ร้านนี้เปิดยังเนี่ย อ๋ออันนี้เป็นสตูดิโอ นี่ขวามือครับ นี่ครับวันนี้เราจะมาร้านนี้ Floral Cottage นี่ครับมุมนี้เหมาะสมกับ ท่านประธานมันอย่างมากเลยนะครับ โอ้โหไงผู้ดีอังกฤษต้องนั่งจิบชา
ผมจิบเบียร์ครับผมไม่จิบชา
อ๋อโอเค
ผมเบียร์อังกฤษที่
เบียร์อังกฤษ ห้องน้ำก็เลือกเอาตาม โคนต้นไม้อะครับ <laughs> ครับให้ปุ๋ยไปเลย อันนี้อะไรครับเนี่ย
สปาเกตตี้ เบคอนพริกแห้งครับ อร่อยครับ
ชนแก้วครับชนแก้วชนแก้วแบบ New Normal <laughs> กะเพราเนื้อวากิวใช่ไหมเนี่ย
ใช่ วางไปซึ่งวางไปเล่นวากิวมา
น่ากินจริงๆ เดี๋ยวจะเป็นการรีวิวนะครับรีวิว กะเพราเนื้อวากิวไข่ออนเซ็น
กินเนื้อวากิวเลยเหรอ
ไม่ได้เลยครับนี่ ครับชิมนะครับ เป็นไงครับรสชาติเป็นไงครับเยี่ยมเลยใช่ไหมครับ
นุ่มครับนุ่มอร่อยมาก
โอ้ แจ๋วแจ๋ว โอ้แต่มันก็น่ากินจริง
บวกไข่ออนเซ็นด้วยครับ
โอ้โห
อร่อยอร่อย
นะ brompton ทั้งตัว ทั้งตัวและหัวใจ
ดีนะหมวกมี
เทนตาคุง
Won't you call me when you get this? Yeah. 도도한 두 눈에 매력적인 입술 네가 내게 말을 걸 때마다 내 기분은 higher. Girl, what's your desire? 내 심장은 paradise.
You're beautiful girl, can't you see? 다들 너를 질투해. 걱정 마 girl, can't you see? 내 눈엔 늘 완벽해. Won't you call me when you get this? Yeah. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money. 못나도 내겐 이뻐. Yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐. Yeah. I want more money, more money, more money. Yeah. I want more money, more money, more money.
Yeah. 네가 한숨을 쉬고 있는 모습 보면 절대 걱정하지 않아 너의 건강.
ค่าบริการไงนะครับของผมเนี่ยอย่างรถผมเป็น Fortuner นะครับ
Fortuner ของพี่ก็อยู่ที่ไซส์ XL ครับ
ครับ
ก็โดยจะเริ่มตั้งแต่ซุ้มล้อพื้นแม็กต้องสะอาดหมดครับ พอล้างเสร็จก็จะมีน้ำยาเคลือบให้ทุกจุดตั้งแต่พลาสติกซุ้มล้อตัวสีตัวกระจกได้เคลือบหมดภายนอกส่วนภายในก็ได้ดูดฝุ่น ลงน้ำยาให้ทุกจุดและช่องแอร์ได้ปัดที่เหยียบเบรกคันเร่งก็ได้แปรงให้ทุกจุดครับ เสร็จแล้วก็ได้อบโอโซนให้ 10 นาที
โอ้
ส่วนห้องเครื่องเป่าเซ็ตแผงแอร์ก็ล้างให้เรียบร้อยครับ
โอ้โห แจ๋วเลยครับ
คันหนึ่งก็อยู่ที่ 2 ชั่วโมงต่อคัน
อ๋อครับ
วันหนึ่งจะได้อยู่ประมาณ 5 คันครับ
บรรยากาศญี่ปุ่นด้วย แล้วก็มีร้านกาแฟข้างหน้าด้วยใช่ไหมครับร้านกาแฟญี่ปุ่นสไตล์ญี่ปุ่น
ครับ
ถ้าเป็นรถเก๋งไซส์เล็กนี่เท่าไหร่
ถ้ารถเก๋งจะเริ่มตั้งแต่ไซส์ S ถึงไซส์ L ครับ
ครับ
ก็จะอยู่ที่ 450 500 550 ครับ
อ๋อโอเค
รถเก๋งอยู่ที่3ไซส์ครับ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวมาใช้บริการครับ
ครับผม
แล้วจักรยานนี่ล้างเท่าไหร่ครับ
จักรยาน
Premium Car Wash Premium Car Wash นะครับ อยู่ใน tofuya ข้างหน้าก็จะเป็น Inner Cafe ตรงนี้ก็จะเป็นบริเวณที่ service รถ
More money, more money. More money, more money, yeah. More money, more money, yeah.
너가 어떤 표정에도 절대 평가하지 않아. 거울 안에 너보다 거울 밖의 사람. 내가 어때 같은 질문하면 항상 난 I don't give a
못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money.
못나도 내겐 이뻐, yeah. 뭘 해도 내겐 이뻐, yeah. I want more money, more money, more money, yeah. I want more money, more money, more money.
ตอนนี้เราก็แวะกันที่ร้านผัดไทยยายมะดัน ยุค New Normal นะครับ ก็อย่าลืมล้างมือสแกนอุณหภูมิ วันนี้เราก็ต้องนั่งกันแบบ New Normal นะครับ ห่างๆกัน การชนแก้วกันแบบ New Normal นะครับชนแก้ว <laughs> ห่างๆนะครับห่างๆ ไทยหมูกุ้งแห้ง